ข้อที่2เนี่ยพวกแอปเงินกู้เนี่ยก็จะ หลอกให้มีการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ แล้วถึงเวลาแล้วพอจะได้เงินได้ทองก็จะ ให้ส่งมอบเงิน สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการรับมือกับแอปเงินกู้ นะครับ ทุกวันนี้นะครับจะมีคนมาร้องเรียนเรื่องแอปเงินกู้กับผมในทุกวันเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเหล่านี้ ติดตามข่าวสารแล้วยัง ตกไปเป็นเหยื่อของแอปเงินกู้ นะครับแต่พอผมได้คุยกับผู้เสียหายต่างๆที่โดนหลอกเนี่ยเราจึงรู้เลยว่าทำไมเขาตกเป็นเหยื่อข้อหนึ่งเขาเดือดร้อนจริงๆ ไม่สามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินได้ไม่สามารถกู้เงินนอกระบบได้เป็นหนทางเดียวที่เขาจะหาเงินมา ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยต้องจำใจข้อแรก ข้อที่2เนี่ยพวกแอปเงินกู้เนี่ยก็จะ หลอกให้มีการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ แล้วถึงเวลาแล้วพอจะได้เงินได้ทองก็จะ ให้ส่งมอบเงิน นะครับพอส่งมอบเงินไปแล้วอ้างว่าได้เงินแล้วแต่ยังถอนเงินไม่ได้ก็ นะหลอกให้ส่งมอบเงินเข้าไปอีก แค่นั้นยังไม่พออยากจะได้เงินของเก่าคืนอีกก็ส่งเข้าไปอีก นะสุดท้ายก็อาจจะมารู้ข้อมูลภายในโทรศัพท์ของเราว่าเราไปเกี่ยวข้องกับการพนันหรือทำผิดกฎหมายข่มขู่แล้วอีก เรียกเงินอีกนะครับเสร็จแล้วยังไม่พอครับสุดท้าย เงินเราก็ไม่ได้แถมต้องเสียไปยังข่มขู่ว่าจะฟ้องร้อง ดำเนินคดีตามสัญญาเงินกู้อีก นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้แจ้งความที่โรงพักใกล้บ้านท่านทันที นะตามพรบคอมพิวเตอร์เป็นการหลอกลวง นะครับแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนเอาสองอย่างเลยนะครับไปแจ้งความได้เลยก็ฝากกระทรวง DES ช่วยจัดการด้วย นะทำยังไงลบแอปพวกนี้ให้หมดไปจากระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็สัญญาเงินกู้ที่เราไม่ได้เงินนะครับก็สัญญาเหล่านี้ไม่สมบูรณ์เพราะการกู้ยืมเงินจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีการส่งมอบเงินเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องสนใจนะครับว่าจะโดนฟ้องหรือติดคุกติดตารางนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ